นะคะวันนี้เราก็มาพบกันในวิชาประวัติศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ และเรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ เป็นเรื่องเหตุการณ์ในอดีตที่มีผลกับปัจจุบันนั่นเองค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ สำหรับกิจกรรมนี้นะคะ คุณครูมีข่าวให้นักเรียนได้ดูกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาช่วยกันดู และตอบคำถามที่คุณครูมีให้นั่นเองนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมข่าวกันเลย
สวัสดีค่ะ เตรียมตัวให้พร้อมกับทุกสภาพอากาศกับสุธิดาพยากรณ์พบกันทุกวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะคะ คุณผู้ชมคะอยู่กับสุธิดาไม่ต้องกลัวฝนนะคะ แต่ต้องรักษาสุขภาพให้ดี เพราะว่าพายุดิเปรสชันกนเซินบริเวณเมืองกวางงายประเทศเวียดนามกำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกอย่างช้าๆ ซึ่งจะทำให้ภาคอีสานและภาคตะวันออกของบ้านเรามีฝนตกหนักมาก ขณะที่ทะเลอันดามันก็มีคลื่นสูง 2-3 เมตร และอ่าวไทยตอนบนคลื่นสูง 2 เมตร ส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งไปจนถึงวันที่ 14 กันยายนเลยนะคะ
จบไปแล้วนะคะสำหรับข่าวแรกนะคะ ทีนี้คำถามของคุณครูนะคะก็คือ จากข่าวนะคะเป็นข่าวเกี่ยวกับอะไร นักเรียนตอบได้เลยค่ะ ตอบถูกกันไหมคะสำหรับข่าวที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นี้นะคะ เป็นข่าวเกี่ยวกับสภาพอากาศนั่นเองนะคะ นักเรียนจะเห็นได้ว่าสภาพอากาศที่อยู่ในข่าวนะคะ เป็นเกี่ยวกับพายุเข้าในบริเวณพื้นที่ประเทศไทยนั่นเองนะคะ ทีนี้เมื่อมีพายุเข้านะคะ นักเรียนคิดว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นอีกคะ ตอบได้หรือเปล่าคะ เมื่อมีพายุเข้าแล้วใช่เลยค่ะ จะต้องมีฝนตกหนักนั่นเองนะคะ และเมื่อมีฝนตกหนักนะคะ ก็จะทำให้เกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนะเดี๋ยวเราไปดูข่าวต่อไป ดีกว่านะคะว่าเหตุการณ์ต่อไปเนี่ยจะเกี่ยวเนื่องกับข่าวนี้หรือเปล่านะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูพร้อมกันเลยค่ะ อย่าลืมนะคะคำถามของเรานะคะ จากข่าวที่คุณครูให้นักเรียนดูนี้นะคะ เป็นข่าวเกี่ยวกับอะไร เตรียมตัวตอบได้เลยค่ะ
ติดตามสถานการณ์ในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการกันก่อนนะคะ ชาวบ้านชุมชนเกาะตาฉิน 14 หลังคาเรือนค่ะ ซึ่งมีประชากรกว่า 50 คนในพื้นที่ใกล้กับวัดบางบ่ออำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการ ตอนนี้เดือดร้อนมากเลยนะคะ เพราะว่าน้ำท่วมขังมานานนับสัปดาห์ ในชุมชนมีทั้งคนแก่และเด็กหลายคนที่เดือดร้อน เพราะว่าขับถ่ายกันไม่ได้ ระดับน้ำท่วมสูงกว่า 60 เซนติเมตรค่ะ
จบไปแล้วนะคะสำหรับข่าวที่2นะคะ จากภาพข่าวนะคะ นักเรียนคิดว่าเกี่ยวข้องกับอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เป็นข่าวที่พูดถึงเหตุการณ์น้ำท่วมนั่นเองนะคะ ในชุมชนชุมชนหนึ่งนะคะ พอมีน้ำท่วมขังแล้วนะคะ จะเกิดอะไรขึ้นหรือว่าจะเป็นอย่างไรนั่นเองนะคะ มีอะไรต่อมาจากน้ำท่วม ใช่แล้วค่ะ เมื่อมีน้ำท่วมขังในบริเวณใดในบริเวณหนึ่งเป็นเวลานานนะคะ ก็จะทำให้มีเชื้อโรคสะสมในน้ำนั่นเองนะคะ พอมีเชื้อโรคแล้วนะคะ นักเรียนคิดว่าจะเป็นอย่างไรต่อไป คนก็จะเป็นยังไงคะ จะเริ่มป่วยมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่มีฝนตกหนัก หรือว่าเวลาที่มีน้ำท่วมขังเนี่ยให้นักเรียนหลีกเลี่ยงการไปเล่นในบริเวณที่มีน้ำท่วมนั่นเอง เพราะว่าการที่มีน้ำท่วมขังเป็นเวลานานๆเนี่ยจะเป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรคนั่นเองนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข่าวสองข่าวที่คุณครูนำมาให้นักเรียนดูในวันนี้นะคะ คิดว่ามันจะเป็นข่าวที่เกี่ยวเนื่องกับชีวิตประจำวันของพวกเราในตอนนี้มากๆเลยนะคะ นักเรียนเพราะว่า ตอนนี้เนี่ยมีฝนตกชุกในหลาย ๆ พื้นที่นะคะ เมื่อมีฝนตกหนักๆก็เกิดเหตุการณ์ที่ว่าน้ำท่วมขังนั่นเองนะคะ โอเคค่ะสำหรับกิจกรรมแรกที่เราจะทำในวันนี้นะคะ เป็นกิจกรรมจับคู่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับผลที่ตามมานะคะว่ามีผลกระทบกับเรายังไงบ้างนะคะ นักเรียนเปิดหนังสือแบบฝึกหัดนะคะ เล่มสีเหลืองที่คุณครูให้ดูด้านบนนะคะ เปิดมาในหน้าที่ 30 นะคะ เหตุการณ์ที่1ที่เกิดขึ้นก็คือ แม่คลอดน้องนั่นเองพอคุณแม่คลอดน้องเนี่ยเราจะเกิดความรู้สึกยังไงนะคะ ข้อที่1บอกว่า เกิดความเศร้าโศกเสียใจใช่หรือเปล่าคะ ข้อที่2บอกว่า เกิดความภาคภูมิใจแล้วก็ดีใจด้วยนะคะ ข้อที่3บอกว่านักเรียนต้องย้ายโรงเรียนตามไปด้วย ใช่ไหม ข้อที่4บอกว่าแม่ต้องการ ปลูกสร้างบ้านใหม่นะคะ ข้อที่5ตื่นเต้นที่จะได้สมาชิกใหม่ และข้อที่6ค่ะ บอกว่าตื่นเต้นที่จะได้พบเพื่อนใหม่นั่นเองนะคะ โอเค ทีนี้พอแม่คลอดน้องเราเองจะรู้สึกอย่างไรคะ ก็แน่นอนค่ะจะต้องเป็นตื่นเต้นที่ได้สมาชิกใหม่เข้ามาในบ้านนั่นเองนะคะ ข้อที่2บอกว่า พ่อแม่ย้ายไปทำงานที่ต่างจังหวัดนะคะ หรือจังหวัดอื่นๆ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเราตามมานั่นก็คือนักเรียนจะต้องย้ายโรงเรียนตามไปด้วยนั่นเองนะคะ ข้อที่ 3 ค่ะ เมื่อนักเรียนต้องย้ายโรงเรียนใหม่ เราจะเป็นยังไงคะ ตื่นเต้นที่จะได้พบเพื่อนใหม่ พบคุณครูใหม่นะคะ ข้อที่ 4 ค่ะ เมื่อคุณปู่เสียชีวิตนะคะ เราก็จะเกิดความเศร้าโศกเสียใจ ข้อที่ 5 ค่ะ นักเรียนสอบได้ที่ 1 จะเป็นยังไง ดีใจและเกิดความภาคภูมิใจนั่นเองนะคะ และข้อที่ 6 ค่ะ บ้านเดิมทรุดโทรมและใกล้พังนะคะ ก็จะต้องมีความจำเป็นที่จะปลูกสร้างบ้านเรือนใหม่นั่นเองนะคะ หรือว่าจะซ่อมแซมบ้านก็ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะทีนี้เมื่อกี้เราฟังคลิปวิดีโอเกี่ยวกับพูดถึงเหตุการณ์ในอดีตที่มีผลกับปัจจุบันนะคะ คุณครูเขาได้อธิบายว่าเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือให้เด็กๆดูข่าวใช่ไหมคะแล้วให้เด็กๆช่วยกันวิเคราะห์แล้วก็พิจารณาว่า ข่าวแรกก็คือเกี่ยวกับสภาพอากาศ เมื่อสภาพอากาศ เปลี่ยนแปลงไปเกิดขึ้นเกิดพายุนะผลที่ตามมากับปัจจุบันก็เกิดภาวะน้ำท่วมถูกไหมคะทีนี้ในเหตุการณ์ในใบงานนี้นะคะก็จะมีเหตุการณ์ทั้งหมด3เหตุการณ์นะคะให้เด็กๆพิจารณาเหตุการณ์ว่า ในอดีตนะคะ จะเกิดผลยังไงให้เด็กคาดเดา ว่าปัจจุบันจะเกิดแบบไหนนะคะเหตุการณ์ในอดีตก็จะมี 1 นักเรียนไม่ตั้งใจเรียนขณะครูสอน 2 นักเรียนย้ายมาเรียนโรงเรียนแห่งใหม่ แล้วก็สุดท้ายพ่อแม่ย้ายไปทำงานที่กรุงเทพ เด็กๆก็จะต้องคาดเดานะคะคาดเดาว่าผลที่เกิดกับปัจจุบันอันแรกเป็นอดีตเกิดขึ้นแล้วปัจจุบันจะเกิดอะไรขึ้นกับเรานะคะต้องการให้ วิเคราะห์แล้วก็เดาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยคำตอบนะคะ สามารถตอบได้หลากหลายนะคะ แล้วคุณครูจะในใบงานนี้ก็คือจะเป็นการ เขาเรียกว่า เป็นการ เกริ่นแนะนำนะคะเป็นไกด์ให้ว่าเด็กๆควรจะตอบแบบไหนนะคะ ดูจากอันแรกก่อนนะคะนักเรียนไม่ตั้งใจเรียนขณะครูสอนอันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้นะคะในห้องเรียนนะบางคนเล่นนะแล้วก็ ไม่สนใจเรียนเด็กๆคิดว่า อดีตเราไม่ตั้งใจเรียน นั่งเรียนไม่ตั้งใจมัวแต่เล่นผลกับปัจจุบันคืออะไรบางคนก็อาจจะตอบว่า ได้คะแนนน้อยสอบตกนะคะหรืออะไรอีก อะไรได้อีกคะ คุณครูก็อาจจะตอบว่าเมื่อนักเรียนไม่ตั้งใจเรียนนักเรียนก็อาจจะเรียนไม่ทันเพื่อนนะ เด็กก็ตอบไปอย่างนี้ก็ได้นะคะเขียนลงไปเลยนะคะ เรียนไม่ทัน เพื่อนๆเขาอาจจะ เข้าใจนะคะเขาตั้งใจเรียนเข้าใจ ที่คุณครูสอนแต่เราอาจจะไม่เข้าใจยังงงอยู่อะไรเงี้ย นักเรียนไม่ตั้งใจเรียนผลที่เกิดกับปัจจุบันก็คืออาจจะเรียนไม่ทันเพื่อนได้นะคะต่อมา ถ้า นักเรียนย้ายมาเรียนโรงเรียนแห่งใหม่ นักเรียนเมื่อกี้คล้ายๆกับข้อสอบที่คุณครูพาทำเลยใช่ไหมคะถ้านักเรียนย้ายมาโรงเรียนแห่งใหม่เหตุการณ์ที่เกิดในปัจจุบัน เราอาจจะตอบว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ ได้ เพื่อน ใหม่ ใช่ไหมคะเราจะได้เพื่อนใหม่ได้พบคุณครูคนใหม่อย่างเงี้ยค่ะต่อไปข้อสุดท้าย เมื่อพ่อแม่ย้ายไปทำงานที่กรุงเทพเหตุการณ์นี้สามารถเกิดขึ้นได้นะคะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เรา จะ ต้อง ย้าย ตาม นะคะ ย้ายตามไปด้วยใช่ไหมคะ จะต้องย้ายตามพ่อแม่ไปอยู่ที่กรุงเทพเปลี่ยนที่ใหม่เปลี่ยนโรงเรียนใหม่เปลี่ยนเพื่อนใหม่ได้ครูใหม่นะคะนี่คือเหตุการณ์ที่สามารถเกิดขึ้นได้อดีต จะส่งผลกับปัจจุบัน อย่างเช่นปัจจุบันนะสถานการณ์โควิดเด็กๆไม่สามารถมาเรียนได้ ผลที่เกิดขึ้นปัจจุบันนี้คือ เราก็ได้เรียนในรูปแบบใหม่ที่เราไม่เคยคิดว่าเราจะได้มานั่งเรียนใช่ไหมไม่ได้คิดว่าจะต้องมานั่งฟังคลิปที่คุณครูสอนนะคะนี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากอดีตตอนนี้คือมีโรคระบาด ปัจจุบันก็จะต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะโอเค วันนี้เราได้รู้รายละเอียดเกี่ยวกับเหตุการณ์ในอดีตที่ส่งผลต่อปัจจุบันแล้วนะคะชั่วโมงต่อไปเราจะพูดถึงเรื่องธงชาติไทยนะคะเจอกันใหม่ชั่วโมงหน้าสวัสดีค่ะ